สวัสดีค่ะในคลิปนี้นะคะปาก็จะมาแบ่งปันวิธีการทำดอกมะลิจากกระดาษทิชชู่ค่ะก็จะเป็นลักษณะดอกแบบนี้สวยงามทำง่ายมือใหม่ก็สามารถทำได้ ค่ะก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะคะก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดติดตามและกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับปาด้วยนะคะค่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของวัสดุและอุปกรณ์แล้วก็วิธีการทำกันเลยค่ะวัสดุและอุปกรณ์ก็จะมีกระดาษทิชชู่แบบม้วน กรรไกรฟอลเทปใบกุหลาบหรือว่าใบมะลิ แล้วก็ลวดทำดอกไม้ค่ะ ในส่วนของใบกุหลาบหรือว่าใบมะลิตรงนี้นะคะเพื่อนๆจะใช้เป็นขนาดไหนนะคะตรงนี้แล้วแต่ความสะดวกค่ะโดยจะใช้ทั้งหมด2ใบในลักษณะนี้ค่ะ เราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะเพื่อนๆนำกระดาษทิชชู่มาเลยค่ะจากนั้นดึงออกมาทั้งหมด2แผ่นค่ะ ต่อไปนะคะนำกระดาษทิชชู่ทั้ง2แผ่นตรงนี้มาเรียงซ้อนกันค่ะ จากนั้นพับครึ่งค่ะ ต่อไปนะคะเราก็ ตัดตรงส่วนของรอยพับนะคะ และขั้นตอนต่อไปเราก็จะเริ่มต้นการพับค่ะ เริ่มต้นการทำนะคะเราก็จะพับตรงส่วนของมุมด้านบนนะคะพับไปฝั่งตรงข้ามโดยพับให้ได้ระยะ1เซนติเมตรแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็พับสลับขึ้นสลับลงนะคะเป็นเหมือนการพับแบบพัดเล็กๆนะคะเพื่อนๆพับสลับขึ้นสลับลงแบบนี้ให้ได้ระยะที่เท่ากันจนกว่าจะสุดความยาวของปลายกระดาษ และเมื่อเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆตั้งในส่วนของแนวกระดาษขึ้นในรูปแบบนี้ต่อไปก็นำลวดมาเลยค่ะ ในส่วนของความยาวของลวดนะคะปาจะตัดอยู่ที่ระยะ7นิ้วแต่ว่าเพื่อนๆก็สามารถปรับเปลี่ยนระยะการตัดได้ตามความเหมาะสมค่ะจากนั้นนะคะเราก็จะโค้งปลายลวดนะคะประกบเข้าหากันแบบนี้ค่ะ จากนั้นคล้องตรงส่วนของมุมโค้งนะคะเข้าไปให้อยู่ระหว่างกึ่งกลางค่ะ แล้วก็หมุนฐานด้านล่างตรงนี้ให้แน่นเลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็คลี่ตรงส่วนของมุมด้านบนและด้านล่างตรงนี้นะคะออกด้านข้างแบบนี้ และขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะดึงตรงส่วนของลำดับชั้นของกระดาษทิชชู่ออกมานะคะเพื่อนๆจะเริ่มจากฝั่งไหนก่อนก็ได้ตรงนี้แล้วแต่ความถนัดค่อยๆดึงออกมาทีละชั้นเพียงแค่เบามือค่ะ ก็จะได้ในลักษณะนี้นะคะ ทำแบบเดียวกันแบบนี้ละค่ะ จนกว่าจะครบทุกชั้นแล้วก็ทั้งสองฝั่งนะคะ และเมื่อหนึ่งฝั่งของปลาเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ในรูปแบบนี้ค่ะ และต่อไปนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเจอกันในส่วนของขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะ เมื่อเราดึงตรงส่วนของกระดาษทิชชู่ออกมาครบทั้งสองฝั่งแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะตัดตรงส่วนของปลายกระดาษนะคะ ให้เป็นมุมโค้งนูนให้สวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะ และเมื่อตัดกระดาษได้ตามระยะที่เราต้องการแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะประกอบตรงส่วนของใบเข้าไปนะคะ เริ่มต้นการทำให้เพื่อนๆนำฟอลเทปมาก่อนค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะพันตรงส่วนของฟอลเทปเข้าไปด้านใต้ฐานคอดอกให้ได้ระยะ 2-3 รอบนะคะ จากนั้นก็นำใบนะคะมา1ใบก่อน แล้วก็ประกอบเข้าไปให้ได้ระยะตามที่เราต้องการค่ะ และอีกหนึ่งใบนะคะก็ประกอบเข้าไปโดยลดหลั่นกันลงมานะคะ จากนั้นก็พันฟอลเทปลงไปด้านล่างจนกว่าจะสุดความยาวของปลายก้านค่ะ และเมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ตรงส่วนของดอกมะลิจากกระดาษทิชชู่ในรูปแบบนี้สวยงามแล้วก็น่ารักมากๆค่ะ เพื่อนๆสามารถนำไปต่อยอด ในการทำประกอบช่อหรือว่าจะทำตรงส่วนของเข็มกลัดก็ได้นะคะ ตรงนี้แล้วแต่ความสะดวก ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดติดตามและกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับป้าด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ